สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระสมเด็จนั่นเองนะคะ ก็ใบนี้นะคะก็เป็นเฮียท่านหนึ่งนะคะ ติดตามจาก YouTube เนี่ยแหละ แล้วเฮียเขาก็มาแบ่งปันให้นะคะ ต้องขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะ ก็มาชมกันเลยดีกว่านะคะ ก็ช่วงที่ผ่านมานี่ซื้อตลับสมเด็จบอกเลยว่าเยอะมากหลายใบมากๆนะคะ ต่อเนื่องกันแล้วใบหนักๆทั้งนั้นใบนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็ เรียกได้ว่ามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ใบนี้ก็เป็นหมุดด้านข้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นยกซุ้มด้านหน้าทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ แต่ว่ายกซุ้มของใบนี้เนี่ยก็จะแบบไม่ได้ตะโกนมากนักนะคะ ก็จะเล็กๆนิดๆให้มีนะคะ ให้ดูแบบมีดีเทลอย่างนี้นะคะ แล้วก็แกะลายต่างๆนี่ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วการแกะอย่างนี้ ชอบเวลาอัดนะคะ นี่เห็นวิดีโอเลย เห็นเป็นเหมือนแบบดีเทลทุกอย่างทุกหย่อมหญ้า นี่ค่ะ แล้วด้านข้างนะคะ ก็ปิดสนิทนะคะ ลายกระหนกลายเฮียบอกว่าเป็นงานแบบโบราณโบราณนะคะ ก็นี่สวยงามนะคะ ต้องขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะ นี่ สวยอะแล้วแกะลายเนียนๆนะคะ แกะลายเนียนๆนี่ค่ะ ปิดสนิทหมุดใหญ่ๆอย่างนี้ นะคะ เวลาใช้งานก็จะใช้ง่ายนะคะ เวลาแกะออกมาก็จะสะดวกนะคะ แล้วด้านบนนี่นะคะ ก็มีอาร์มบ่าเคาะแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ดูมีอะไรขึ้นนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ นี่ ชึบชึบชึบ ลายการแกะลายต่างๆ ไปต่อโดยไม่สะดุด นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นลายแบบกันเหมือนกระหนกเกลียวเลยนะคะ เป็นเกลียวเปียถัก เส้นๆอย่างนี้เหมือนเป็นเปียนะคะ ก็ยังไม่เคยเห็นลายนี้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยงานโบราณโบราณแบบนี้นะคะ นี่พอเราได้มาแบบอัดวิดีโออย่างเงี้ยมันก็จะได้เห็น detail ของตลับไปด้วยกับผู้ชมนะคะ เหมือนย้อนกลับไปตอนซื้อนะคะแล้วก็มาทบทวนเหมือนดู detail ตลับต่างๆนะคะทำให้จำได้มากขึ้น ถือว่าเป็นข้อดีของคินฐิติด้วยนะคะสำหรับคินฐิติด้วย นี่นะคะ การแกะลายต่างๆเนี่ยดูเส้นนะคะ เส้นเขาแบบตวัดแบบ มันทำให้ดูเหมือนบางๆเล็กๆอย่างนี้นะคะ เวลามองไกลๆก็สวยงาม นี่พอเป็นลายเปียเหมือนเป็นลายเปียเป็นลายเกลียวอย่างนี้นะคะ ก็สวยเลย นี่ ด้านใต้นะคะทางก้นนะคะก็ สวยสภาพดีเหมือนใหม่ขนาดนานแล้วนะคะเนี่ยงานตลับทองใช่ว่าดีนะคะ งานดี ดูห่วงกันนะคะนี่ ห่วงก็ยังสภาพโอเคอยู่ยังได้อยู่โอเคอยู่นะคะ นี่ค่ะ ชอบตรงที่มีบ่าข้างบนแบบนี้นะคะ เวลาแบบตลับมีบ่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบนี่นะคะ เห็นไหมคะว่ามันดูเหมือนมีอะไรอยู่ด้านบนอะไรเงี้ย ถ้าแบบเรียบๆก็สวยไปอีกแบบ แต่มีบ่ามันก็จะดูมีชั้นดูเต็ม ดูเต็ม ดูเต็ม นี่นะคะ เดี๋ยวมาลองวัดข้างใน กันนะคะ พอดีว่าแข็งมาก คือมันก็จะง่าย แต่ว่าจะใช้เล็บแล้วเดี๋ยวเล็บเสีย เล็บหัก เล็บชอบหักนะคะ ชึบ นี่ออกมาแล้ว นี่นะคะ หมุดใหญ่เบลเลอร์เลย เปิดบานพับไม่หลวมนะคะ ยังสภาพดีอยู่เลยนะคะ แล้วก็ความกว้างนะคะ ความกว้างของใบนี้อยู่ที่ 2 จุด ด้านในนะคะ อยู่ที่ 2.4 เซนนะคะ ส่วนความสูงด้านในนะคะ ก็อยู่ที่ 3.8 เซนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวปิด นั่นลงล็อกกรึก ปิดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หมุดเข้าไป นี่ดันพอดีเดะ แล้วก็ด้านหน้าจอนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2 เซนนะคะ ส่วนความสูงนะคะ จะอยู่ที่ 3.4 เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็ความหนานะคะ ความหนาด้านฐานนะคะ ก็จะอยู่ที่ 0.9 เซนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้จะพยายามวัดความหนานะคะ ถ้าไม่ลืมนะคะ เผื่อไว้นะคะ จะได้เผื่อวัดให้ความชัวร์กันไปเลย ด้านข้างเนี่ยมาวัดหนาด้านข้างก่อน หนาด้านข้างอยู่ที่ 0 จุด นี่นะคะ 0.8 เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำหนักของใบนี้นะคะ อยู่ที่ 29.99 กรัมนะคะ ก็เกือบ 30 กรัมเลย เกือบ 2 บาทนะคะ ก็น้ำหนักกำลังดีนะคะ เซฟพระได้นะคะ ก็ท่านไหนสนใจตลับสมเด็จใบนี้นะคะ ก็ทักส่วนตัวเรียกว่าส่งสอบถามมาได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองมือ2นะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือ1ก็ทักไลน์ @TK666 นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ แล้วร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานนะคะ ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่ 11 โมงนะคะ ประมาณ 11 โมงนะคะ ก่อนเข้ามาก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ เพราะว่า เรียกได้ว่า เผื่อว่าวันไหนนะคะ มีธุระด้านนอกนะคะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ นี่สวยงามอ่ะ เชียร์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 เพราะว่าตลับสมเด็จทรงอย่างนี้เข้ามาทีไรก็หมดทุกทีนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าชอบก็ปิดด่วนเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ